ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ เป็นทั้งกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของพอดีคำสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7นะครับแล้วก็ทุกๆเรื่องของพอดีคำนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่เรานำเสนอนะครับกุหลาบเล่นไฟเรื่องราวของความรักหนุ่มสาวนะฮะในปัจจุบันนี้เหมาะมากนะครับเรื่องของการชิงรักหักสวาทเรื่องการ ทำไงถึงจะได้มานะครับตามจริงของพอดีคำนี่โดยมากก็จะมีเรื่องแง่คิดมีเรื่องคุณธรรมแต่เรื่องนี้เอาเข้าจริงๆในสังคมปัจจุบันนะครับ มันสะท้อนได้ไวมากขึ้นในความที่อยากได้ในความที่อยากเป็นเจ้าของ ความกิเลสตัณหาหรือราคะหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันแสดงออกได้ไวมากผมเชื่อว่าดูแล้วทุกคนก็จะได้เห็นภาพสะท้อนนั้นอย่างแน่นอนนะครับก็มีทั้งแง่คิดนะครับแล้วก็มีทั้งความบันเทิงนะครับก็อยากให้แฟนๆของช่อง 7และท่านผู้ชมได้ติดตามครับกุหลาบเล่นไฟไม่ผิดหวังแน่นอนพอดีคำยืนยันครับวีรภาพนี่เขา ชอบเขาตรงที่เป็นคน มีเสน่ห์นะเวลาเขายิ้มเวลาเขาเดินอะไรเงี้ยเขาน่ารักมากเราพูดคุยกันมาโดยตลอดเราจะได้คุยกันเยอะที่สุดตอนที่ทำเรื่องขุนเดชนะครับผมก็หลายๆเรื่องนำเสนอก็ เฉียดกันไปเฉียดกันมานะฮะด้วยความที่เป็นเจ้าเสน่ห์นะครับก็เป็นที่ต้องการของสาวๆอยู่แล้วนะครับจริงๆนิสัยเขาไม่ใช่แบบนั้นนะแต่ว่า ไม่ พอแล้วนะโอเคนะ เดี๋ยวไปดูในละครกันดีกว่านะครับแล้วก็นางเอก3คนนี่ไม่ธรรมดานะครับมีทั้งความน่ารักความเซ็กซี่นะครับเดี๋ยวส่วนที่เหลือได้คุยกันสัมภาษณ์กันนะครับผม
สวัสดีค่ะ นาว-ทิสานาฏสอนศึกค่ะเป็นสาวที่มีความตรงไปตรงมาแล้วก็ห้าวๆแก่นๆแต่ว่าจะแฝงความเปรี้ยวไว้นิดนึงเพราะว่าในเรื่องเนี่ยต้องมีที่เราเป็นนางแบบด้วยค่ะคือตอนแรกเนี่ยเราหลงรักเขาแต่พอเขาแบบ ทำมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไป เราแบบเปลี่ยนความรู้สึกนั้นไปก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ กัดกันมาตลอดค่ะฝากติดตามละครเรื่องกุหลาบเล่นไฟด้วยนะคะจะ on air เร็วๆนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะโบธัญญะสุภางค์ จิรปรีชานนท์ค่ะก็วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะคะได้มีโอกาสมาบวงสรวงละครเรื่องใหม่ล่าสุดของโบกุหลาบเล่นไฟค่ะ ก็ละครเรื่องนี้นะคะจะรับบทเป็นปัทมาหรือว่าดาวก็จะเป็นคนที่มี character หวานเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีอารมณ์เหมือนวัยรุ่นนะคะรักโลภโกรธหลงแล้วก็บังเอิญว่าไปชอบผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยไม่อนุญาตเนื่องจากคุณแม่เป็นครูก็จะเป็นผู้หญิงแนวแบบเฮี้ยบๆหน่อยก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยกลายเป็นคนที่แบบเก็บกดแล้วก็เหมือนกับเครียดกับชีวิตนะคะก็จะดราม่าค่อนข้างหนักคือจริงๆแล้วละครเรื่องนี้ค่ะจะสะท้อนให้เห็นถึงว่าในตัวคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีทางด้านดีและไม่ดีก็คือในทุกๆตัวละครจะไม่มีใครที่ดี 100% แล้วก็จะไม่มีใครที่แบบร้ายไปเลยอยู่แล้วอะค่ะก็ตัวละครของโบถ้าถามว่าร้ายไหมก็อาจจะเป็นแนวแบบร้ายลึกๆไม่ได้โฉงฉางออกมาให้เห็นชัดเจนนะคะไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นคนปกติจนถึงระดับหนึ่งจนถึงช่วงหนึ่งมันก็จะเป็นคนที่วันหนึ่งมันเสียใจอะค่ะแล้วก็มันโดนรถชนตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นคนเดินไม่ได้แต่ว่าเดินไม่ได้ก็จะกลายเป็นคนอีก character หนึ่งไปเลยคือเหมือนกับว่าอาจจะมีความเครียดข้างในค่อนข้างสูงนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนบทบาทการพลิกบทบาทเหมือนกัน ค่ะก็ยังไงโบต้องขอฝากด้วยนะคะละครเรื่องกุหลาบเล่นไฟเวอร์ชั่นพี่วีรภาพโบนาวแล้วก็น้องเซฟานี่นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ค่ะเซฟเซฟานี่อาวานิกค่ะ รับบทเป็นมิ้นท์ในเรื่องกุหลาบเล่นไฟค่ะ ค่ะสำหรับ character ของมิ้นท์นะคะ ก็จะเป็นสาวมั่นสาวเปรี้ยวค่ะ จะเป็นผู้หญิงที่เอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้ค่ะ ก็จะมาจากครอบครัวที่ ค่อนข้างขาดความรักนิดนึงอะค่ะ ซึ่งเราก็พยายามจะหาความรักจากนอกบ้านนะคะ ตอนเราไปเจอผู้ชายคนนี้เราก็ต้องการความรัก จากผู้ชายคนนี้ค่ะ ก็แรก ๆ ก็กังวลนะคะ เพราะว่า จากที่เซฟเคยเล่นมาจะเป็น character ที่ออกเรียบร้อยนิ่งๆอะค่ะแต่ว่าพอมาเรื่องนี้ก็ต้องพลิกบทบาทเลยค่ะก็ช่วงแรกๆกังวลมากๆค่ะแต่ว่าก็กลับไปทำการบ้านทุกวันค่ะแล้วก็มีการเวิร์กช็อปมีการไปเจอ นักแสดงคนอื่นคือเราต้องทำความรู้จักกับนักแสดงคนอื่นด้วยเพื่อที่ว่าตอนเราไปถ่ายทำนี่เราจะไม่เกรงเราก็จะถ่ายไปแบบเหยียบราบลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามละครเรื่องกุหลาบเล่นไฟด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้เข้มข้นสนุกมากๆครบทุกรสนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ